ของผมเองเนี่ยเป็นเรื่องราวของตำรวจทางหลวงบอกคุณผู้ชมก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยตำรวจเราจะมีวิธีการทำงานในการออกตรวจอยู่ 2 แบบด้วยกัน นั่นก็คือ 1 จุดตรวจจุดสกัดตั้งด่านต่างๆ ที่คุณเห็นอยู่เลยครับตามทางหลวงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงธรรมดาหรือว่าจะเป็นทางหลวงชนบทนะฮะกับ 2 ออกลาดตระเวนตามปกติครับลาดตระเวนในที่นี้คือ ก็ตระเวนไปตามทางหมู่บ้านนะครับแล้วก็เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ต่างๆ ปรากฏว่าตำรวจทางหลวงคุณผู้ชมครับช่วงจังหวะนั้นเนี่ยก็ไปออกตรวจในพื้นที่รับผิดชอบตามปกติ ไปเจอรถคันหนึ่งที่เป็นรถขน หมูแช่แข็งมา พฤติการคือดูแล้วไม่น่าไว้วางใจครับ ดูมีพิรุธคืออาจจะขับไปแล้วพยายามจะเลี้ยวหลบหนีตำรวจ ก็เลยขอเรียกตรวจครับ
ครับ
ปรากฏว่ารถคันดังกล่าวมีการสวมทะเบียนเกิดขึ้น น่าจะเป็นรถที่มีการซื้อมาจากของโจรนะ
อืม
ทีนี้ช่วงจังหวะที่ตำรวจทางหลวงโดยกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB จะทำการจับกุมครับ มีสายปริศนาโทรเข้ามาคุณนั่น
ครับ
บอกว่า ขอก่อนได้ไหมเคสนี้ช่วยปล่อยไปก่อนได้ไหมขอเคลียร์ก่อนพูดได้ง่ายตำรวจทางหลวงกลุ่มนี้ครับเขาบอกว่าไม่ยอมฮะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ อ่ะแปลกมากครับเป็นเรื่องราวใหม่ๆในประเทศไทยที่เกิดขึ้นอีกแล้วที่เรารายงานกันในวันนี้คุณผู้ชมครับอาจจะเคยมีมาบ้างแหละ
ครับ
แต่เพิ่งจะมาเป็นข่าวกันในวันนี้สำหรับการโทรเข้ามาเคลียร์ของบุคคลปริศนาภาพเหตุการณ์ระหว่างตำรวจทางหลวงครับไปจับกุมตัวนายเหมพัฒน์อายุ 27 ปีพร้อมด้วยของกลางรถยนต์ส่วนบุคคลกระบะตู้ทึบสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ดูผิวเผินเหมือนจะไม่มีอะไรรถก็ไม่ได้ดูเก่าอะไรเหมือนจะใหม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสีแดงกรุงเทพมหานครจำนวน2แผ่นตามปกติแต่ช่วงจังหวะที่ตำรวจสายตรวจตำรวจทางหลวงนี่แหละเขาขอตรวจรถหน่อยถ้าทางคนขับนั่นคือนายเหมพัฒน์ครับมีพิรุธก็เลยแสดงตัวเรียกขอให้หยุดแล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดทีนี้สิ่งอื่นใดก่อนที่จะตรวจสอบนะฮะเรื่องของทะเบียนรถเนี่ยก็เลยตรวจสอบภายในรถบรรทุกดังกล่าวก่อนขอไปครับรถตู้ทึบดังกล่าวก่อนก็ไปเจอเนื้อหมูแล้วก็ชิ้นส่วนหมูแช่แข็งนะครับที่ปกติแล้วรถคันดังกล่าวเนี่ยจะส่งไปตามพื้นที่ต่างๆในหมู่บ้านแล้วก็ร้านอาหารในหลายๆพื้นที่ทีนี้ตอนแรกตำรวจก็นึกว่าขนของผิดกฎหมายมาหรือเปล่า
ครับ
พอตรวจสอบข้างในอ้าวหมูเนี่ยมันก็มาจากฟาร์มปกติมาจากตลาดปกติคือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่หมูเถื่อนด้วยแล้วเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปตรวจสอบจากป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายแดงนี่แหละ ปรากฏว่าเห็นรถเนี่ยที่ตรงป้ายทะเบียนมันมีตำหนิอยู่หลายจุดด้วยกันคือไม่ตรงกับแบบของป้ายทะเบียนที่ออกโดยกรมขนส่งทางบกแล้วก็ไม่มีลักษณะสำคัญตามมาตรฐานของราชการจึงคาดว่าป้ายดังกล่าวน่าจะเป็นของปลอมประกอบกับได้มีการตรวจสอบข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมก็พบว่ารถกระบะคันนี้
อืม
ไม่ได้มีการจดทะเบียนกับขนส่งทางบก
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าซื้อมาได้ยังไงเหมือนเป็นรถจดประกอบยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวและแน่นอนนะครับขณะทำการจับกุมอย่างที่บอกมันมีสายปริศนาโทรเข้ามาตำรวจทางหลวงบอกว่าไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดนะครับอ้างตัวว่าเป็นผู้ใหญ่ในพื้นที่โทรเข้ามาขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ทำการจับกุมได้ไหมแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงครับบอกว่าไม่ยอมก็มีการตรวจยึดนะฮะป้ายแดงปลอมเอาไว้เป็นของกลางพร้อมแจ้งข้อหาปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมแก่ผู้ขับขี่แล้วก็แจ้งสิทธิผู้ต้องหาตามกฎหมายนะครับจากนั้นก็นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวหยุดภาพนี้ไว้ก่อนคือเหตุการณ์นี้มันจะไม่น่าแปลกใจถ้าไปเกิดในพื้นที่อื่นแต่มันน่าตกใจตรงที่มันเกิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับนาราธิวาสยะลาสงขลาเห็นไหมฮะตรงป้ายบอกทางข้างบนทางซ้ายมือสีเขียวซึ่งแน่นอนนะครับเหตุการณ์นี้จับกุมได้ที่บริเวณตำบลลับวิสโงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอ่านผิดขออภัยนะครับและด้วยความที่พอมันเป็นป้ายทะเบียนปลอมแบบนี้ ตำรวจก็กลัว ว่ารถเนี่ยมันจะเป็นรถที่ใช้ก่อเหตุอาชญากรรมหรือเปล่า
ครับ
และดันมีสายปริศนาโทรมาอีกก็เลยสอบถามแล้วก็สอบปากคำไปยังผู้ต้องหาเบื้องต้นนะครับก็รับให้การรับสารภาพนะว่าตัวเองเนี่ยซื้อรถดังกล่าวมาจากศูนย์บริการได้ประมาณ2เดือนบอกว่าซื้อมาจากศูนย์เพื่อใช้วิ่งส่งแล้วก็รับส่งสินค้าตามปกตินี่แหละแล้วก็ได้รับแผ่นป้ายทะเบียนป้ายแดงพร้อมเล่มมาจากศูนย์ซึ่งเป็นเลขที่ไม่สวยพูดอย่างนี้ก็เลยเอาแผ่นป้ายทะเบียนป้ายแดงที่มีอยู่กับรถอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นเลขสวยมาติดโดยไม่รู้ว่าเป็นป้ายทะเบียนปลอมโอ้โหอีรุงตุงนางกันไปใหญ่ แล้วใครขายให้แล้วป้ายทะเบียนปลอมมาจากไหนแล้วทำไมต้องมีสายปริศนาโทรมาเรื่องนี้เริ่มมีเงื่อนงำคุณผู้ชมครับ
ครับ
ก็แน่นอนครับเรื่องนี้ไปถึงหูนะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วหวังว่าน่าจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้โดยละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนี้ต่อไปคือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะจบตรงที่ เลขป้ายทะเบียนไม่สวยแล้วเอามาสวมเล่นๆหรือเปล่าหรือมันอาจจะไปจบตรงที่อย่างที่บอกครับ
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของการก่อเหตุความไม่สงบเพราะว่ามันเป็นรถตู้ทึบที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเลยอะป้ายก็ไม่ขึ้นทะเบียนแล้วมันอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกมันก็
ถูกต้อง
หลายเหตุผลเหมือนกันถ้าพูดง่ายๆ
ครับแล้วก็คนที่อยู่ในสายปริศนาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นใครแต่ก็ต้องชื่นชมตำรวจชุดจับกุมนะคือการทำงานของตำรวจเนี่ยนะครับต้องยืนยันหนักแน่นแล้วก็เด็ดเดี่ยวเอาจริงเอาจังนะครับในการที่จะจับกุมคนที่กระทำความผิดโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อผู้มีอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยฮะแล้วก็ท้ายที่สุดก็นะฮะสกัดจับรถกระบะคันนี้แล้วก็นำไปขยายผลหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ครับ อืม